ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้คุณนกก็ต้องขออนุญาตทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ขออนุญาตติดตามสถานการณ์ของท่านอ้นนะคะ ท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์นะคะ ท่านชายของเรานะคะ ซึ่งกำลังเป็นกระแสโด่งดังเลยนะคะ <laughs> เป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ อืม ก็หลายๆท่านนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่า พวกเราประชาชนชาวไทยเนาะติดตามข่าวสารนะคะ ติดตามเกาะติดสถานการณ์ท่านอ้นนะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยมีเวลาเพียงสองอาทิตย์นะคะที่จะปฏิบัติภารกิจออยู่ในประเทศไทยนะคะตอนนี้ข่าวที่เกลียวกราวมากที่สุดเลยนะคะในวันนี้นะคะนั่นก็คือกระแสข่าวดังนะคะ ท่านอ้นของเรานะคะ ท่านชายนะคะได้ทำบัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้วค่ะ เป็นคนไทยที่ทำบัตรประชาชนมีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดนนท์จังหวัดนนท์นนทบุรี ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับไอชาวชาวเมืองนนท์เนาะนนทบุรี <laughs> อันนี้ถ้าพูดผิดต้องขอโทษนะคะ ก็เขาเขียนไว้ข่าวเขียนว่าเมืองนนท์เนาะก็เมืองนนท์นี่ก็แน่นอนต้องนนทบุรีแน่นอนเลยนะคะท่านก็ภูมิใจแล้ว <laughs> ภูมิท่านอ้นก็ภูมิใจแล้วได้เป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ทำบัตรประชาชนคนไทยนะ นั่นเป็นสิ่งที่ท่านอ้นวาดหวังไว้ใช่ไหมคะว่าต้องการมีบัตรประชาชนเป็นคนไทยนะคะ ตอนนี้ท่านก็ได้สมปรารถนาแล้วนะคะ แล้วก็พวกเราชาวไทยเนาะโอ้ยเฮกันลั่นเลยนะคะที่ได้ยินข่าวนะคะ แล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอนะคะที่หลายๆหลายๆช่อง YouTube นะคะที่นำเสนอมาลงนะคะ แล้วก็ข่าวช่องใหญ่ๆนะคะ ช่องทีวีใหญ่ๆก็เอามาลงนะคะวันนี้นะคะ ซึ่งขณะที่คุณนกนั่งทำคลิปอยู่นี่ก็ประเทศไทยเวลาของประเทศสวีเดนนี่จะตามหลังประเทศไทยอยู่ประมาณห้าชั่วโมงนะคะ ในขณะที่คุณนกทำคลิปอยู่นี่ประเทศไทยก็คงจะห้าทุ่มแล้วบางบางท่านก็คงจะนอนกันแล้วเนาะ <laughs> บางท่านก็ยังคงไม่นอน บางท่านก็ยังทำทำงานกันอยู่เนาะก็พวกเราก็ต่างดีใจเนาะปลื้มปิติดีใจที่ท่านอ้นเนาะได้ทำบัตรประชาชนแล้วใส่เสื้อสีเหลืองเลย <laughs> คุณนะคะ แล้วก็มีประชาชนมารอรับท่านนะคะ เห็นแล้วก็เป็นปลื้มเลยนะคุณนกดูแล้วก็โอ้โห ประชาชนนี่ถ้าทราบข่าวว่าท่านไปที่ไหนเนาะท่านเดินทางไปที่ไหนเนาะแล้วก็ประชาชนก็จะไปต้อนรับกันเนาะก็ไป มอบของที่ระลึกให้ท่านแต่วันนี้ที่คุณนกดูคลิปนะคะที่ท่านไป ทำบัตรประชาชนที่ ที่ว่าการ อำเภอเมืองจังหวัดนนท์เนาะที่เมืองนนท์เนาะ คุณนกก็เห็นนะ มี ผู้ที่มา รอรอรับท่านนะคะ ก็มีการหยิบยื่น ของของใช้คำว่าอะไรยังไงของ ของขวัญเนาะมอบให้เป็นดอกไม้ก็มีนะคะคุณนกเห็นแล้วเป็นปลื้มเลย ท่านอ้นก็ยิ้มเนาะที่สุดท่านก็ได้เป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติท่านก็เป็นคนไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตอนนี้สิ่งที่ปรารถนาแล้วก็สิ่งที่พวกเราชาวไทยนะคะปรารถนาก็คือต้องการให้ท่านอ้นนะคะ ท่านชายของเรานะคะท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์นะคะได้มีบัตรประชาชนเป็นคนไทยเหมือนเราเราท่านท่านนะคะคุณนกมาอาศัยอยู่ประเทศสวีเดนนี่ก็จะยี่สิบปีแล้วนะคะคุณนกก็ยังมีบัตรประชาชนคนไทยอยู่เลยนะคะก็ยังไม่ทิ้งความเป็นไทยนะคะทั้งๆที่ว่าคุณนกมาอยู่ที่นี่ไม่ ไม่ต้องมีบัตรประชาชนคนไทยก็ได้เพราะคุณนกมีบัตรของประเทศสวีเดนอยู่แล้วใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วก็ไม่ต้องมีก็ได้แต่คุณนกก็ยังรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทยอยู่นะคะเพราะคุณนกเป็นคนไทยค่ะแล้วก็ วันนี้ก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะก็ ขอแสดงความดีใจเนาะกับท่านอ้นนะท่านชายของเรานะคะได้บัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้ว แล้วก็บัตรประชาชนก็ ลงลงว่าอยู่ที่จังหวัดนนท์ จังหวัดนนท์เพราะว่า วังเก่าวังเก่าของท่านอ้นก็ ตอนสมัยที่ ท่านแม่เนาะท่านแม่แล้วก็ เสด็จ เสด็จพ่อทูลกระหม่อมพ่อ ที่ยังมีครอบครัวอยู่ ท่านก็มีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดนนท์เนาะวังอยู่ที่จังหวัดนนท์อืมแล้วเราท่านก็รู้กันอยู่เนาะอืมเป็นปึ้งกันเลย <laughs> ตั้งใจจะทำคลิปสั้นๆนะแต่ตอนนี้ก็ไหนๆจะพูดแล้วก็พูดยาวนิดนึง ตอนนี้พวกเราชาวไทยเนาะก็สมปรารถนาแล้วหลังจากที่รอกันมายี่สิบ ยี่สิบเจ็ดปีนะคะท่านอ้นก็เดินทางมาแล้ว เป็นครั้งที่สองนะคะเดินทางครั้งแรกนะคือกลางเดือนสิงหาคมนะคะมาช่วงระยะสั้นๆนะคะแต่มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะก็ใช้เวลายาวหน่อยนะก็คือสอง สองอาทิตย์นะคะเพราะท่านจะต้องมีปฏิบัติภารกิจนะคะถึงภารกิจของท่านก็โอ้โหทุกวันเลยที่ติดตามกันเนาะ <laughs> กระแสโด่งดังเลยยิ่งท่านทำบัตรประชาชนนี่กระแสโด่งดังมากๆเลยอ่ะ ท่านชายของเรานี่ บุคลิกลักษณะนี่เป็นผู้นำนะคะ ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจอบอ้อมอารีนะคะประชาชนที่ที่เข้าเฝ้านะคะ ขอโทษค่ะที่ที่ที่ไป รอรับเนาะรอรับไม่ว่าท่านจะเดินทางไปที่ไหนก็ไปรอรับแล้วก็ จะจะมีความรู้สึกว่าท่านชายเป็น อ่อนโยนสุภาพอ่อนโยนแล้วก็ ให้ให้ความจงรักภักดีมี และให้ ความเมตตาเนาะ ซึ่งประชาชนที่รอรับอยู่ก็จะสัมผัสได้นะคะว่าท่าน ท่านชายอ้นของเรานะคะมีจิตเมตตาจริงๆนะคะตอนนี้ ท่านชาย ท่านชายอ้นและท่านท่านชายอ๋องก็เดินทางมาประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออีกท่านชายอีกสองพระองค์นะคะก็คือท่านอ้นเออท่านท่านอ้องเออท่านอ้วน พูดผิดดีใจจนพูดผิดพูดถูก ท่านอ้วนค่ะพระโอรสองค์องค์องค์ที่หนึ่งนะคะองค์แรกนะคะ แล้วก็พระโอรสองค์องค์ที่สี่นะก็คือท่านอินตอนนี้ประชาชนก็ ต่าง คาดหวังเนาะว่า ท่านท่านอ้วนแล้วก็ ท่านอินแล้วก็หม่อมแม่ของท่านชายทั้งสี่พระองค์ จะกลับมาเมืองไทยในไม่ช้านี้นะคะแล้วก็หวังว่า ทั้งหมดนะคะก็จะ ย้ายครอบครัวมาอยู่ประเทศไทยอย่างถาวรนะคะคุณนกได้ติดตามคลิปคลิปนี้นะคะคลิปที่ว่า หัวข้อเขียนว่าท่านอ้นท่านอ้นภูมิใจเป็นคนไทยทำบัตรประชาชนเป็นคนเมืองนนท์แล้ว คลิปนี้แหละค่ะที่คุณนกเข้าไปดูเป็นช่องของ ของใครนี่ปลาทองปลาทอง ปลาคุณนกสายตาไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเอาเอาเป็นว่าเป็นปลาทองก็เขียนว่าปลาทองก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวคุณนกจะอ่านอ่านคอมเมนต์เนาะอ่านคอมเมนต์ให้กับทุกท่านฟังนะคะว่า เขาเข้าไปเขียนคอมเมนต์กันว่ายังไง คอมเมนต์ที่ว่าท่านชาย ท่านชายของเรานะคะทำบัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้วนะคะ คลิปแรกก็เลยบอกว่า ท่านชายของปวงชนชาวไทย รักรัก ท่านโอน ขอทรงพระเจริญเจ้าค่ะ อันนี้อันนี้ คอมเมนต์แรกนะคะคอมเมนต์ที่สองนะดีใจดีใจ กับท่านชายที่ได้ทำบัตรประชาชน เป็นคนไทยดีใจมากๆเลยค่ะรักท่าน <laughs> เออนี่คือคอมเมนต์เนาะเอ่อคอมเมนต์ต่อมานะคะคุณนกขออนุญาตอ่านนะคะ และ ดีใจกับท่านชายที่ทำบัตรประชาชนแล้ว น้ำตาไหลเลย ขอให้ท่านชายมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะเจ้าคะ คอมเมนต์ต่อมาพระราพระราชาของปวงชนชาวไทยเนี่ยคอมเมนต์นี่ถูกใจคุณนกมากเลยโอ้แน่นอนแน่นอนท่าน พระราชานะคะเพราะบุคลิกของท่านก็ได้อยู่แล้วนะการศึกษาเอ่ยการวางตัวเอ่ยการเป็นผู้ใหญ่นะคะการเข้าหาปวงชนชาวไทยนะคะท่านสุภาพนะอ่อนน้อมนะ แล้วก็ ท่านมัดใจประชาชนชาวไทยแล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหนนะประชาชนถ้าทราบนะก็ก็จะมาต้อนรับกันเนาะโอ้โหเห็นแล้วอบอุ่นใจตอนนี้มันอยู่ในใจแล้วค่ะอยู่ <laughs> ตอนนี้ ความรู้สึกดีๆอยู่ในใจของประชาชนชาวไทยแล้วนะคะอ่าอันนี้คุณนกจะไม่นอกเรื่องอ่านคอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า ท่านทำตัวสบายๆดีใจกับ ชาวนนทบุรี ดีใจกับท่านชายที่ทำบัตรประชาชน อ๋อขอท่านทรงพระเจริญเจ้าค่ะพวกเรารักท่านชายอ้น <laughs> ยินดีกับท่านชายอ้นค่ะ ในคอมเมนต์นี้นะคะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ท่านน่ารักน่าชื่นชมเป็นที่สุดค่ะ รักท่านชาย บุญท่านชายสวรรค์เมตตา ฟ้าประทานสาธุ กลับมารอบนี้ท่านชายได้ทำอะไร หลายๆอย่าง อยากที่อย่างที่อยากจะทำถือเป็น ดีใจกับท่านด้วยจริงๆค่ะ โอ้ คอมเมนต์ ค่ะ ดีใจน้ำตาไหลเลย อันนี้คอมเมนต์นี้นะคะ ดีใจน้ำตาไหลเลย แล้วก็ ดีใจกับท่านอ้นด้วยค่ะ ดีใจด้วยค่ะ กลับมาอยู่ ที่ไทยถาวร ได้ไหมคะอืมอันนี้เหมือนเหมือนคอมเมนต์เหมือนถามเนาะ ถามว่ากลับมาอยู่เมืองไทยได้เลยไหม เพราะว่าตอนนี้ ท่านก็อยู่ในใจของปวงชนชาวไทยแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องการให้ท่านกลับมาอยู่เมืองไทยนะคะ อ่าคอมเมนต์ต่อไป ท่านคือเจ้าชายโดยแท้ คอมเมนต์นี้ถูกใจคุณนกจังเลยค่ะ ท่านคือเจ้าชายโดยแท้ ทรงพระเจริญ พระโอรสใน รอสิบนะคะ ฝากให้ท่านอ้น เข้ามาช่วยเสด็จพ่อทำงาน ในเมืองไทย คอมเมนต์นี้นะคะ ดีใจกับท่านชายที่สุดค่ะ ยินดีด้วยค่ะ อืม โอ้คอมเมนต์นี่ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็จะไปในทางที่บวกหมดเลยนะ ไปทางที่บวก ไปในทางที่น่ารักน่ารักนะคะ ท่านเป็นที่รักของทุกคน ปลื้มมากๆค่ะ เรารักในหลวง เรารักทุกพระองค์คอมเมนต์นี้นะคะ แล้วก็รักท่าน ท่านชายอ้นเนาะ อันนี้คอมเมนต์ยาวหน่อย ดูแล้วน้ำตาไหลเลยซะแล้ว อ่าอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ยาวนะคะ คุณนกก็จะไม่อ่านคุณนกขอผ่านเลยนะคะ เพราะว่า เป็นคอมเมนต์ที่ยาวมาก ต่อไปก็เป็นดีใจเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วเจ้าค่ะ ดีใจเป็นคนบ้านเดียวกันนั่นก็หมายถึงเป็นคนจังหวัดนนท์นะ นนทบุรีอ่าอันนี้คุณนกเข้าใจนะทุกท่านคงเข้าใจนะคะน้ำตาไหลเลยคอมเมนต์นี้นะคะ ดีใจมากที่ท่านชายได้เป็นคนจังหวัดนนท์เจ้าค่ะ อันนี้ต้องเป็น คอมเมนต์นี้ต้องเป็นคนจังหวัดนนท์แน่นอนเลยนะคะ ดีใจจังสาธุคอมเมนต์นี้นะคะ ยินดี ยิ่งขอต้อนรับคนเมืองนนท์ นนทบุรีที่น่าภาคภูมิใจค่ะ ท่านกลับมา หาชาวไทย อีกนะคะ หมายถึงว่าถ้าท่านกลับไปสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ ก็ต้องการที่จะให้ท่านชายกลับมาหาพวกเราชาวไทยอีกนั่นแหละค่ะนั่นเลยค่ะนี่คือคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เยอะเลยมันเป็นคอมเมนต์ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะน่ารักไม่ว่าท่านจะติดถ้าท่านจะเดินทางไปที่ไหนทุกคนก็ติดตามแล้วก็ ข่าวที่ฮือฮามากที่สุดก็คือท่านอ้นนะคะซื้อ ลอตเตอรี่ด้วยนะคะลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ทุกคนก็ส่องเลขกันใหญ่เลยจะซื้อตาม <laughs> ส่วนคุณนกไม่ได้ส่องเขาไม่ได้ซื้อเพราะคุณนกเป็นคนที่ ไม่ไม่ชอบเล่น ลอตเตอรี่นะแต่ก็ซื้อแล้วค่ะซื้อเป็นลอตเตอรี่ เป็นของสวีเดนค่ะเนี่ยที่คุณนกโชว์นะคะ คุณนกก็ซื้อแล้วแต่ว่า ซื้อไม่ได้ซื้อแบบคนของคนไทยเป็น เป็นลอตเตอรี่แล้วก็ขูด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 ถ้ามันซ้ำกันสามสมมติว่า ขูดไปแล้ว สมมติขูดแล้วมันสมมติว่าขูดไปแล้วมัน หนึ่งพันหนึ่งพันสามครั้งก็ก็จะถูกถูกไป ถ้าขูดไปแล้วห้าสิบ เจอห้าสิบห้าสิบสามช่องก็จะถูกแต่ส่วนมากมันจะน้อยที่จะถูกนะคะมัน การการซื้อ ลอตเตอรี่นะคะมันก็เป็นการเสี่ยงโชคที่ว่า เราก็อย่าหวังอะไรมากมายซื้อเพื่อความสนุกสนุกเหมือนกับว่าเราซื้อแล้วก็เงินเข้ารัฐว่างั้น <laughs> เพราะว่าประเทศสวีเดนนี่การเล่นลอตเตอรี่นี่ก็ เงินจะเข้ารัฐหมดเลยนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้ารัฐนะคะจะไม่มีหวยใต้ดินไม่มีเหมือนเมืองไทยค่ะเข้าเข้ารัฐหมดมันก็เป็นการส่งเสริมรัฐเนาะ อ่าอันนี้คอมเมนต์นี่คุณนกจะไม่อ่านต่อแล้วเนาะ ก็ ก็ขอเล่าสู่กันฟังสำหรับ หลายๆท่านที่ยังที่ไม่ได้ติดตามข่าวข่าวข่าวของท่านอ้นท่านชายวัชเรวัชเรศรวิวัชรวงศ์นะคะ คุณนกก็ขอแจ้งข่าวกันเลยว่าตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางท่านสายบุญนะคะท่านมีจิตเมตตา ท่านก็เดินทางสายบุญทำบุญนะคะไปตามวัดต่างๆแล้วก็ไป พบปะเยาวชนนะคะแล้วก็พบปะเด็กกำพร้าแจก แจกอาหารกลางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พบปะ ชาวไทยมุสลิมอะไรเงี้ยท่านก็เดินทางไปทั่วเลยนะคะคือท่าน ใช้เวลาสองอาทิตย์นี้ก็ ต้องใช้เวลาให้ให้คุ้มอ่ะเพราะว่าสองอาทิตย์นี้มันถือว่าสั้นมากเลยค่ะแต่ที่คุณนกติดตามดูแล้วติดตามท่านนะคะ คุณนกก็มีโอกาสติดตามท่านแค่เพียงในในคลิปนะคลิปคลิปวิดีโอในช่อง YouTube ที่หลายๆท่านก็ นำมา อัปโหลดลงช่อง YouTube คุณนกก็ติดตามข่าวสารทางนี้แหละค่ะ ก็เห็นท่านมีความสุขเนาะเราเห็นท่านมีความสุขเราก็มีความสุขเนาะมันเหมือนกับว่าเรามีความรู้สึกว่าเราได้ญาติของเรากลับคืนมาได้สิ่งที่ มีค่าอัน อันสูงสุดนะคะ มันขาดหายไปแล้วก็คืนกลับสู่ผืนแผ่นดินไทยอีกครั้ง นี่ความรู้สึกของคุณนกนะคะ คุณนกคิดว่าความรู้สึกของคุณนกนี่คงจะไม่แตกต่างจากหลายๆท่านนะคะว่าเมื่อท่านชายหวนกลับคืนประเทศไทยนี่ พวกเราชาวไทยก็ดีใจเฮกันเลยนะคะว่า สิ่งที่ สูญหายไปนะคะจากไป นานแสนนานนะคะก็กลับมาประเทศไทยอีกครั้งนะคะ สิ่งที่เราคิดว่า สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราเทิดทูนนะคะ สิ่งที่เราจะต้อง ช่วยกันนะปกป้องนะคะ ก็กลับคืนมานะคะและคุณนกคิดว่าคงอีกไม่นานนะคะท่าน ท่านชายอีกสามพระองค์ที่ยังใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็หม่อมแม่ของท่านชายทั้งสี่พระองค์นะคะ คงจะ ได้กลับมาใช้ชีวิต ถาวรอยู่ที่ประเทศไทยนะคะอย่างที่เราเราได้คาดหวังกันนะคะ ก็ดีใจไปกับ ท่านอ้นเนาะท่านชายอ้นท่านชายวัช วัชเรศรวิวัชรวงศ์ค่ะที่ท่านได้บัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้ว <laughs> สมใจปรารถนาพวกเราเนาะมันเริ่มจะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างที่คุณนกจำได้ไหมคะเมื่อเมื่อท่าน เดินทางมาครั้งแรกเมื่อกลางเดือนสิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะอีกไม่กี่วันก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ ท่านเดินทางมาแต่เป็นระยะสั้นๆนะคะแล้วก็พวกเราก็หวังใจว่า ท่าน กลับมาแล้วก็ท่านคงจะได้ มาทำสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยนะคะแล้วก็ท่านก็ทำจริงๆนะคะท่านได้ปฏิบัติภารกิจของท่านมากมายเลยนะคะพบปะประชาชนทำบุญนะคะ แล้วสิ่งที่ สุดสะพาย ดีใจสุดๆที่ประชาชนเฝ้ารอคอยนั่นก็คือท่านได้ทำบัตรประชาชนเป็นคนไทยแล้วนะคะ คุณนกดีใจสุดๆเลยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามคุณนกนะคะช่อง Kanlayapha Madam นะคะจนจบคลิปรับฟังจนจบจบคลิปนะคะถ้าคุณนก พูดผิดพลาด อะไรไปนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะบางครั้งก็ พูดผิดพูดถูกเนาะแต่ไม่เป็นไรคนเรานะมันก็ต้องมีสิ่งที่ผิดพลาดกันด้วยนะคะผิดพลาด ดีกว่าไม่ผิดพลาดใช่ไหมคะเพราะผิดพลาดนี่มันก็จะเป็นครูสอนเราให้เราพัฒนา ให้เราพัฒนา ขึ้นนะคะขึ้นเรื่อยๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็ สวัสดีค่ะ